ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube บรรพจน์ Channel นะครับ วันนี้ผมมีงัวแม่สาวมาเปิดแบ่งราคาให้พี่ให้น้อง เดี๋ยวไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อไปนะครับ นี่ครับ ดูผสมบามันครับนี่ หนังหนาๆแดงๆเลยครับดากต้นๆเลยครับ นี่ครับแข้งขาใหญ่ครับ สำหรับเป็นแม่บล็อกเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นงัวลูกคอกผมเองนะครับ แบ่ง ให้พี่น้องเดี๋ยวไปพัฒนาครับ นี่ครับ หนาๆเลยครับ เป็นแม่สาวสิบแปดสิบเก้าเดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เห็ดเขาเห็นยังเรียบร้อยแล้วครับ บ่บ่มีเวลาเลี้ยงครับเลยแปดเปิดมันมันหลายโตนะครับ เลย เสียออกเปิดแบงค์ให้พี่น้องเดี๋ยวไปเลี้ยงสำหรับผู้ใดมักผู้ใดชื่นชอบนะครับ เบิ้งสันหลังปีเหลี่ยมเจียมครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ กินเก่งนะครับ พาเบิ้งรอบๆนะครับนี่ นะครับ แข้งขายังไงเลยครับ เม็ดสีมาเต็มนะครับ เม็ดสีมาเต็ม นะครับงัวบ่มีตำหนินะครับบ่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับดากใหญ่ๆเลยครับหนาๆตันๆครับ ขนาดบ่คันได้ลูกก็ซ้ำนี่ครับพี่น้องถือว่าได้ลูกสิบ่ซ้ำ สร้างน้อยเหมือนที่ครับ นี่ครับ แข้งขาใหญ่ครับเล็บดีนะครับ แม่เพิ่นใหญ่คักอยู่นะครับแม่เพิ่น ตัวนี้เป็นลูกสาวเพิ่นนะครับ ตัวนี้คิดว่าสิใหญ่คือแม่อยู่ครับนี่ครับกินดีครับ มันแรงครับพี่น้อง ได้กินข้าวโพดนี่ครับ สู่เขาราคาข้าวโพด นี่ครับ ราคาข้าวโพดมื้อละหลายถุงนะครับ มีค่าใช้จ่ายหลายครับเลยเดี๋ยวออกครับมันหลายโตครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดเดี๋ยวไปพัฒนาต่อนะครับ เอาไปต่อยอดนะครับนะครับสวยครับ ตัวจริงสวยมากครับ ทางคอกเปิดราคาไว้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรนะครับ นี่ครับเป็นงัวส่งฟรีนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ ผู้ใดสนใจก็โทรศูนย์หกสี่สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่นะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องน้องไม้ครับ บ่ได้ขายคอนเทนต์นะครับขายความจริงใจนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ